เอเชียแจสัปดาห์ที่แล้วนะครเราส่งภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวเวิร์ลทัวร์ครั้งแรกของเจ็ดหนุ่มอินฟินิตกันไปแล้วนะฮะสัปดาห์นี้นะครับพร้อมหรือยังครับที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตเวิร์ลทัวที่มีชื่อว่า2030 Infinite First w o r t d t o u r เบ u ร์ t Ste ร์ n ทัวรกกันดีกว่าครับชาวสปิริตพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย Asian ยแจ

Yeah. นั่นนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของงาน World t ทั r ครั้งแรกของทั้ง7หนุ่มอินฟินิตนั่นเองนะครับผมอินสปีดชาวไทยของเราเนี่ยคงเต็มอิ่มกันเลยใช่ไหมละครับผมสำหรับใครนะฮะที่พลาดก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสามารถดูได้ในช่วงเวลารีรันของรายการเราได้เลยนะฮะช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาพบกับห้าอันดับเพลงเอเชียสุดคลีประจำชาตเอเชียฮิทข้าวดาวของเราดีกว่าครับว่าจะมีเพลงอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วอันดับที่1จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าโอดใจรอสักครู่เดียวครับ